ในวันนี้พวกผมสองคนจะรับบทเป็นพนักงานในร้านสะดวกซื้อ ในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดกินคน จะรอดไปได้หรือไม่ไปตามดูกันครับ Ready เลยพร้อม
ไม่ไม่กด ไม่
ไม่กดแล้วจะได้เล่นไหม
อ้าว
<laughs> ไม่ท้าวิ่งไปงั้นนะโคตรโง่เลย ดูดิ
Neon Movement
เฮ้ยโง่จังเลย
กำลัง restock ของ เดี๋ยวถ้า restock ของก็ทิ้งเลยอ่ะ
เอากลุ่มถูพื้นดีกว่า ถูเลย
โอเค
เช็ดเลือดตรงนี้ปะนี่ไง
งั้นก็เอา
เช็ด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 เสร็จละไหนจิ้มหน้าหน่อยดิเช็ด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 
น้อง เจ๊ผมทำไม
เช็ดเลย นี่ดิ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะนัด
เอานี่มา อ่า นี่ไง มันให้เราเก็บศพเว้ย
ทำไงอะ
มันให้เราเก็บศพ
อ๋อ
เก็บแล้วเดี๋ยวกูเอาขยะไปทิ้งก่อน
นั่นดูนี่ดิ ดูดู
เอ่อ
Hi.
กินกินขยะไหมพี่ เอาขยะไหม เออ ไปดีกว่า เอาขยะไปทิ้งดีกว่า ไม่ทิ้ง เดี๋ยวนะ เอาศพมาทิ้งก็ได้ได้เงินด้วยเหรอ
ถูก
อ่าโอเค ถูกถูก ต่อไป
แล้วอันไหนต่อ
often in uniform บ่อยแค่ไหน โอเค last night often wear glasses โอเค คิดว่าปกตินะ bag item เสร็จแล้ว แล้วก็กดอันนี้ เสร็จละ ก็ของใส่ถุงไป เฮ้ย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 
ยิงกันได้เลยบอกเลย
จริงเหรอ อุ้ยเหี้ย
ใช่เออเออ
แล้วถ้าแบบไม่ถามอะ เออ อะ
คุณค่าคนลดสิบห้าบาท
เฮ้ยอันนึง เก็บ เก็บ <laughs> เก็บศพก่อน แล้วยิงนัดเดียวด้วยนะ แล้วจะได้ตังค์คืนมาอยู่นะ
นัด
หืม
ไอ้นี่ไม่ใช่คน
จริงเปล่า
มันไม่มีสแกนไอดีกับไม่มีอาชีพ
จริงเหรอ ยิงแม่ง
โอ้โห
<laughs> ทำความสะอาดกัน เอาเอาถุงมาเก็บไป เอาถุงมาเก็บ
เกมมันเกมมันติดเหลืองมาเนี่ย
ไม่ติดหรอก เติมของดีกว่า
อืม
เติมของ เติมของ เติมยังไง อ๋อเนี่ย
แบบนะ ตัง
อ๋อ นี่ เอาหมดละ ของเกลี้ยง ไหนสอบถามดิ เออ ดู ดูข้อมูล
เหมือนจะเรื่องจริงนะสแกน successful ด้วยเหมือนจะจริง
จูเลีย จูเลียต้า แกรน แกนเกอร์ จูเลียต้า แกนเกอร์ โอเค ชื่อถูก Plumber อืม ว่า <laughs> ไม่ไม่ปกตินะ
ทำไมอ่ะ
อาชีพมันบอกว่าเป็น plumber ก็คือช่างประปา แต่มันบอกว่ามันเป็น Flight Attendant มันไม่ใช่นะ
เออว่ะ
<laughs> สักทีดิ สักสักทีหนึ่ง <laughs> สักทีหนึ่ง เอาแม่นๆดิ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกวาดก่อน
สามร้อยสิบโลสโคป
แม่ง เออ อะไรอะส่งของมาเหรอ
ถ้าถ้าถ้าเงินเงินไม่เงินไม่ลดแสดงว่าถูกแล้วอะ
เออ อ้าว นี่ไง ถูกต้องเฮ้ยกูเหลือเศษเนื้ออีกชิ้นหนึ่งอะแต่ทำไมมันถึงไม่เที่ยเราแอบวะ
อ่ามันไม่กันเวลาเราไอ้เนี่ยกันเวลาเราเราปล่อย skinwalker ออกไปอ่ะแล้วมันจะกลับมาฆ่าเราแล้วมันเราเลยมันที่แอบให้
นอ เอาให้รับโทรศัพท์ เฮ้ยเขาออกไปช่วยเหรอ
เออ
จริงเปล่า ถือ <laughs> คือ ถือไว้ก่อน ให้ช่วยอะไร
stamina ลดด้วยโอ้โหวิ่ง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 
ไอ้เหี้ยปืนใช้ไม่ได้ ปืนใช้ไม่ได้ ปืนใช้ไม่ได้ เร็ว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 แอบแอบแอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วไปยังอ๋อมันไป แล้ว
It's gone
มึงมันแจมปืนได้ด้วย มันเอาแบบเป็นเนื้อมาพันปืนอ่ะ แล้วมันใช้ไม่ได้ไหนเอาบัตรมาดู ชื่อว่าเควิน เควินลอสัน เควินลอสันโอเคชื่อถูก Insurance โอเคผู้ชายประกันอ๋อโอเคถูกถูก formal formal เวียโอ้สะกดผิด Shirt and tie as well โอ้โอเคได้ได้ผ่านผ่านคนนี้ผ่านคนนี้ผ่าน นี่ตังค์ด้วยอ๋อติดประตูเอากาเราเสร็จแล้วเออให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่บัส โอเค กลับบ้านเลย
ปีนปีน
นี่คือจบเกมเลย
ไม่มีแบบไนท์สอง
น่าจะมีผู้โชคร้ายคนหนึ่งนะใช่มีผู้โชคร้ายคนหนึ่ง
ใช่
<laughs>
โจ Diner burn down น่าจะไฟไหม้นะฉันคิดว่า
น่าน่าจะไฟไหม้แล้วมั้งอ๋อมันคือโปสเตอร์เออสักสักหน่อยดิ แปะเลย ใจ confirm <chuckles> ใจคือชายคนเบอร์ไอ้หนูโอ้ซื้อเยอะจังเลย ซื้อไฟฉายด้วยเหรอไม่เกี่ยวดิ ไหนเอาบัตรมาดู โรเจอร์คอนลอย
มันดูตรง shop เลยด้วย
ดูดิ shop มีอะไรเอาซื้อได้ โอเค
มีระเบิด
เฮ้ย
มีระเบิดครับพี่
มีมีไม้ด้วยยี่สิบเหรียญ เอ่อ ไม่ทำงานละ โอเค
ฉันว่าเขาฉันฉันว่าเขาแค่เมานะ
ไว้หนวด shut up ฮึก <chuckles>
ฉันว่าเขาแค่เมา
ก็น่าจะแค่เมาไปเฉย
จะซื้อเราแหละ
โอเคไปไปผ่านผ่านผ่าน จริงบอกว่า ตามยิงทันไหมเนี่ย
จริง ถ้าไม่จริงเขาจะเดินกลับมา
เสื้อผ้าก็สกปรกนิดหน่อย
อุ้ย
ลูกค้ามา
โดน jump scare
ก็ดูปกตินะคนนี้ดูจากภายนอก เก็บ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 เอาบัตรมาสแกนชื่อว่าคาร่า ไม่โดนจ้างงาน you need job now อ้าว
Now unemployee
อ้าวโมอ่ะโมอ่ะ <chuckles> อ้าวอาชีพไม่ตรงไปเลย
โอ้
เก็บกวาดเก็บกวาด สแกนดิ อืมอ่าถูกเปล่าโอเคอาชีพถูก มันในนี้มันบอกว่าเป็นแม่ม่ายแต่ว่าตัวตัวเขาบอกว่าไม่ใช่ ห้าร้อย just at home watching ที วี probably อืมห้าร้อยแต่ในนี้เขาบอกว่ามันเป็นแม่ม่ายนะ You sound like my husband อืม มันแต่มันบอกมันเป็นแม่ม่ายนะ ขอแม่นๆนะ
ดักอะ
<laughs> ขอแม่นๆนะ ข้อมูลไม่ตรง <laughs> จะหมุนทำเหี้ยอะไร
สั่นแล้วสิบตัวตะโขไปทอง
ไม่มีการหมุนนะเช็ดให้พื้นไป กูเก็บไปทิ้งก่อน แล้วจะกินตังค์ลดปะไม่ลดใช่ไหม
ไม่ไม่น่าลดนะเอ้ยเพิ่มเพิ่ม
อ่าแปลว่าถูก
ถูก
เฮ้ย <laughs> มึงจะไปถูกเขาทำไม เออดูบัตรดิ ไรอันโฮป N N E T ไม่ได้อ๋อกำหนดกำจัดสิ่งไม่มีชีวิตมีอย่างเดียวเองเหรอ คงเป็นมนุษย์แหละ โอเคอ่าไปไปไป อุ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อจะไอ้ นี่เฉย
<laughs> มึงปาอะไรใส่กูเหรอ
ปลาขวดใส่อะ
อ๋อตกใจหมด กูนึกว่าไอ้ในหัวกูกูกูคิดว่าสว่านแม่งวิ่งกลับมา
ไม่ใช่ไม่ใช่กูฟังกูแกล้ง
กูนึกว่ามันวิ่งกลับมาจัดการกูละ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
นัด ปืนอยู่ไหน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 
What เออปืนอยู่แถวนั้นอ่ะ
เก็บปืนไม่ได้
<laughs> ได้ยัง อุ้ยเออยิงมันยิงมันเออเออ <laughs> ปลอมตัวเหรอ ไอ้เจ้าพวกกูไปปั่นไฟแป๊บเดียวเอง มึงนี่เนื้อเยอะซะด้วย น่าจะอร่อยตัวนี้ ธุรกิจแม่งร่ำรวยมากเลย เกมเต็มก็น่าเล่นอยู่นะ ดูสนุกดี เลือดเยอะจังวะ ตรงนี้เลยนะ ขนาดสแกน แบรนดอน เคลเลอร์ โอเค ชื่อถูก เป็นเด็กเสิร์ฟ อืม just clock out a couple hour ago อ้าว โดนแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้น
มันบอกว่ามันเป็นเด็กเสิร์ฟที่ไอ้ร้านที่ในข่าวจำได้ป่ะ มันบอกว่ามันเพิ่งจะเลิกงานมาไม่กี่ชั่วโมง
อ่าแต่มันโดน อ้าวปืนอยู่ไหน
<laughs> ใช่ไหมเพราะในข่าวบอกว่าไฟมันไหม้แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ร้านมัน burn down ไปแล้ว
เออ แต่มันบอกมันเพิ่งเลิกงาน ปืน ปืนมา
ไม่นะดูดูที่ฉัน I hope I never die
จัดการดิ <laughs> ยิง <laughs> ไอ้กูเกลียดการหมุนจังเลย แล้วหมุนแล้วยิงอ่ะ เก็บเลย มีชิ้นเนื้ออีกไหม